พันธุ์โปษยกฤตนะคะ
ตอนหลังข้างนอกมันเริ่มเริ่มเริ่ม
เดี๋ยวเราจะตัดไฮไลท์ให้ดูในช่วงหลัง
อืม จริงเหรอ
อันนี้ก็คือช่างสกุลบ้านอาจารย์จักรพันธ์ มาเยี่ยมชม
แรกๆ
อันนี้อาจารย์ชุ่ม
ค่ะรูปแรกๆเลย
ในตอนสองร้อย
คือแรกๆ
ปีปู่เทพ
ของอะไร
อาจารย์ชุ่มมือที่หนึ่ง
อ๋อ
ที่ที่ปั้นถวายในหลวง ที่ที่มีจังหวัดละองค์
อืม
เขาทำแปดสิบองค์
ไม่เคย
อ๋อนี่ก็มาถึงของอันนี้ก็ของของโบราณอย่างนั้นเนี่ยดูดีๆเนี่ย โอ้โห
เช้าจะเช้าจตุโลกบาล
อันนี้ศิลปินท่านไหนเขียน
อันนี้ใครเขียนนะอันนี้ใครเขียน
สุธี
ฮะ
สุธี
โอ้โหนี่หน้าไม่ค่อยสวยเลย
ศิลป
เออ สู้ยังห่างไกลกับพี่อ๋อยกับพี่จุ๋ม
อืม
มีสองชิ้นนะฮะ
จริงหรือเปล่าสุธีพูดจริงเหรอเนี่ย
จริงมีสองชิ้นนะฮะยังห่างไกลกับพี่อ๋อยกับพี่จุ๋มอยู่
เหรอ
แต่ได้สองชิ้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่เขามาขิงกันหรือเปล่าหรือยังไง
ที่จริงควรจะเป็นของพี่อีทชิ้นนะ
แต่ผมชิง
ให้มันรู้เรื่องไปเลย
เทพบุษบก
สวยมาก
ว้าว
สัดส่วนมันดี
นี่ก็บุษบก
ภาพก็สวย
เอ๊ะส่วนนี้
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักแล้ว
จะอันนี้ถึงนี้จะต้องเท่ากับอันนี้ถึงตรงนั้นป่ะเป็นเท่ากันไหม
ไม่มั้ง ก็คงแล้วแต่ส่วนของ
ใช่แล้วแต่บางที่มันก็เพียว บางที่ข้างล่างมันก็สูงกว่าข้างบนนะ
เนาะจุ๋มเนาะ
แต่เนี่ยมันสัดส่วนมันสวยมาก
แล้วละเอียดด้วย
สวย
นี่ชอบตรงนี้มาก
อันนี้คือบุษบกนะคะ
ค่ะโคสิบก
นี่เมี่ยงกันนะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วนะคะ
เมี่ยงไหน
พี่เมียงที่สอง
อ๋อ
อันนี้เหรอ
ใช่ที่สอง สู้ของพี่เสิร์ชได้ไหม
โอ้โหของพี่เสิร์ช
สู้อีกแล้วสู้อีกแล้ว
พี่เสิร์ชเนี้ย
ให้สู้กันอีกแล้ว
เฮ้ยนี่มันพัง
เปรียบมวยอยู่เรื่อยเลย
เนี่ยเสียดาย
มัน
นี่ของไทยเหรอ
เออ
อันนี้ภาพที่ของ
ไทย
ของคุณไทย
ใช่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 
สวยไหม
โอ้มันสะท้อนมัน